วิธีใช้ระบบจองห้องประชุม PDC ENCAD หนึ่ง. ตรวจสอบวันและเวลาว่างของห้องประชุม โดยคลิกที่ลิงก์ขีดเส้นใต้ เพื่อดูตารางการจอง สอง. กดดับเบิลคลิกที่ช่องสีเหลือง เพื่อเลือกวันที่ต้องการจอง เพื่อดูว่าเวลาที่ต้องการห้องประชุมว่างหรือไม่ จากตัวอย่างวันที่ ยี่สิบห้า กค โครงการ Landbridge จอง แปด นาฬิกาถึง สิบสอง นาฬิกาที่ห้องประชุมใหญ่ สาม. สมมุติว่าต้องการจองห้องวันที่ ยี่สิบสี่ ให้กดเลือกวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ช่องสีเหลือง โดยการดับเบิลคลิกเพื่อเช็คห้องประชุมว่าว่างหรือไม่ จากนั้นกลับไปกรอกรายละเอียดการประชุมที่ application จองให้ครบถ้วน สี่. เลือกวันที่ ห้องที่ต้องการใช้งาน เวลาที่ต้องการใช้ ชื่อโครงการ ชื่อผู้จอง เบอร์ติดต่อ มีผู้ติดต่อจากภายนอกร่วมประชุมด้วยหรือไม่ ระบุจำนวน และใช้โปรแกรม Zoom ร่วมด้วยหรือไม่ ใช้ ไอ ดี บริษัทไหน ห้า. เมื่อจองเสร็จสิ้น ให้กลับไปเช็คที่ตารางการจอง จากนั้นคลิกแถบด้านล่างชื่อ Reservations เพื่อตรวจสอบการจอง โดยการจองวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จะปรากฏในตาราง Excel หก. หากต้องการยกเลิกการจอง ให้ลบข้อมูลแถวที่ต้องการยกเลิก ข้อมูลในตารางการจองก็จะถูกลบไป